เตรียมอุดมลุย1นาทีกับเรื่องพหุนามนะครับยังได้มาดูกันนะครับโอ้โหมันมี x กำลัง3นะครับกับ x กำลัง3อ้าวติดอะไรครับติดตัวแปร a ไว้นะฮะตัวแปร a นะครับต่างก็เอาไปหารอะไรครับหารด้วย x บวก2แล้วก็หารไป x อะไรครับบวก2แล้วเศษเท่ากันแฮะ เราต้องใช้ทฤษฎีเศษนะครับทฤษฎีเศษบอกว่า p แทนค่าด้วยอะไรครับก็จับตัวนี้เป็น0ไปนั้น x มีค่าเป็นลบ2นะฮะแทนค่า x เป็นเลขลบ2ไปนะครับทุกๆตัวแล้วจับเท่ากันนะครับเศษตัวแรกนะฮะลบ2กำลัง3บวกกับ2คูณกับลบ2กำลัง2 3คูณลบ2แล้วก็บวก2ไปเนี่ย3 2คูณกัน3ครั้งตอบลบ8นะครับนะแล้วก็ลบ2กำลัง2เป็น4นะ4คูณ2เป็น8นะครับตัดกันไปนะครับอันนี้ได้ลบ6นะฮะลบ6มาบวก2คำตอบคือลบ4ไปนะครับ ต่อมาแทนค่า p เป็นลบ2อีกอันหนึ่งนะครับก็แทนค่าไปนะครับ x เป็นอะไรครับลบ2กำลัง3นะครับบวกกับ2คูณลบ2กำลัง2บวกกับ a ไปทำเลียนแบบเลยครับลบ2คูณกัน3ครั้งก็กลายเป็นลบ8ลบ2คูณกัน2ครั้งได้4 4 2เป็น8เอ้าตัดกันไปตอบ a นั้น a มีค่าเท่าไหร่ครับจับเท่ากันนะเพราะว่าเศษมันเท่ากัน a เลยตอบลบ4ไปโอเค